วันนี้เราไม่ว่าจะเจอผู้ประกอบการ ผู้ส่งของออก หรือแม้กระทั่ง ผู้นำเข้า ของต่างประเทศ ทุกคนพูดหมดว่า ปัญหาใหญ่ของเขาเลยก็คือ เขา ติดขัดกับกฎระเบียบต่างๆมากมาย ยาก ข้าราชการก็อิงกฎระเบียบอย่างเดียวนะครับ ผม ชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรี ที่พูดกับพวกผมเป็นนโยบายในการปฏิบัติว่า คุณทำอะไรได้คุณทำเลย อิงกฎหมายที่เป็นอยู่แล้วก็ทำเลยแต่ถ้าทำไม่ได้คุณอย่ามาตอบว่าทำไม่ได้คุณต้องไปหาวิธีว่าจะทำให้ได้นี่ทำอย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าวันนี้ผมเข้าไปกระทรวงวันนี้ผมรื้อกฎระเบียบทั้งหมดและกฎหมายทั้งหมด กฎระเบียบเนี่ยมันมีความหมายนะครับมันมันมันดีในช่วงที่คิดขึ้นมาแก้ปัญหาได้แต่มันไม่ได้คงทนไปตลอดนะครับถ้าเข้าใจตรงนี้มนุษย์สร้างกฎมาเพื่อเอื้ออำนวยในการทำงานไม่ใช่สร้างกฎมาพัฒนาการตัวเองเพราะฉะนั้นกฎระเบียบต่างๆเนี่ยเราลื้อหมดอันไหนที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าขายต่อ เอส เอ็ม อี ต่อผู้ค้าของไทยเราลื้อหมด วันนี้ครบ สามเดือนที่เรามาเป็นรัฐบาล ต้นมกราผมจะสามารถยื่นกฎหมายสี่ฉบับเข้าไปแก้ไขในสภาได้แล้วกฎระเบียบอะไรที่เป็นอำนาจรัฐมนตรีเนี่ยผมดูแล้วถ้ามันยังเป็นปัญหาจริงๆเนี่ย ผมดูทางกฎหมายให้เรียบร้อยถูกต้องผมก็จะยกเลิกเพื่อให้มันสามารถดำเนินการไปได้เพราะฉะนั้นการปรับปรุงต่างๆเหล่านี้ก็ต้องดำเนินการแต่อย่างไรก็ดีก็ต้องควบคู่ไปกับการที่ ทำให้ขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นทันสมัยและโปร่งใสรวดเร็วมีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการให้สามารถเข้าบริการของภาครัฐได้อย่างรวดเร็วทั้งหมดล่าสุด เมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมา ผมได้จัดประชุมคณะกรรมการบูรณาการนโยบายเชิงรุกของกระทรวงพาณิชย์ท่านนายกจัดทีมไทยแลนด์เอาสามหน่วยงานบวกเอกชนไปรุกตลาดข้างนอกแล้วกำหนดยุทธกลุ่มยุทธศาสตร์ สามกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มยุทธศาสตร์ ที่มีศักยภาพแบบเดิม เสนอให้รักษาตลาดเดิมให้ได้ แล้วให้เพิ่มมูลค่าของตลาดเดิมตลาดเดิมเรามีสหรัฐอเมริกามีจีนมีญี่ปุ่นมีเกาหลีมีฝรั่งเศสมีสี่ห้าประเทศ แล้วก็หาตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ ตลาดที่เราน่าจะจับในตะวันออกในตะวันออกกลาง ในเอเชียตะวันออกคืออินเดียกลุ่มประเทศอินเดียกลุ่มตะวันออกกลางที่จะเข้าไปแล้วก็ตลาดที่มีศักยภาพใหม่ ที่เป็นอนาคตก็คือตลาดแอฟริกา เพราะฉะนั้นเวลานี้ ตัวแทนของ ทีมไทยแลนด์เขาจัดทีมแล้วทำงานประสานร่วมกันเมื่อก่อนนี้ถ้าทูตเอาจริงเอกอัครราชทูตเอาจริงทูตพาณิชย์ไม่ได้เรื่อง หรือเอกชนก็ไม่มีศักยภาพ การค้ามันไม่เกิด หรือถ้าทูตพาณิชย์แข็งแรง เอกชนแข็งแรง แต่ทูตใหญ่ไม่ร่วมมือไม่เกิด เพราะฉะนั้นการเห็นข้อจำกัดและสร้างทีมไทยแลนด์ขึ้นมาขณะนี้เป็นทิศทางที่รัฐจะดำเนินหน้าเดินหน้า แล้วก็จะทำให้มันเกิดผลสำเร็จ ผมอยู่กระทรวงพาณิชย์ผมบอกว่าในเมื่อทีมไทยแลนด์เขาจะเกิด ทีมพาณิชย์เป็นทีมพาณิชย์หรือเปล่า หรือว่าแต่ละกรมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นอย่างนี้ท่านก็ต้องทำทีมพาณิชย์ ซึ่ง ก็โชคดีที่ทางปลัดกระทรวงทาง อธิบดีต่างๆ ท่านขานรับนะครับ ผมก็เลยดำเนินการว่ากระทรวงก็ว่าไปตามรูทีน แต่ผมตั้งหน่วยขึ้นมาเป็นคณะอนุกรรมการขึ้นมาเก้า เก้าคณะที่จะดูแลเรื่องต่างๆที่สนับสนุนการค้าของท่านเพื่อรับมือกับการค้าโลกก็เช่น มีคณะอนุกรรมการส่งเสริมและยกระดับ เอส เอ็ม อี ไทย มีคณะอนุกรรมการส่งเสริมและขับเคลื่อนการค้าและเศรษฐกิจเชิงรุกไทยจีนอาเซียน มีคณะกรรมการขับเคลื่อนการทำงานเพื่อบูรณาการตามยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ มีคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายโลจิสติกส์เพื่อการค้า มีนโยบายพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ บิ๊กดาต้า และอินฟลูเอนเซอร์เพื่อการค้า มีนโยบายพัฒนากฎหมายกระทรวงพาณิชย์และกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีคณะอนุกรรมการที่พัฒนาการค้าตามระเบียบการค้าโลกใหม่ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือทิศทางที่เรากำลังดำเนินการ แล้วก็เรียนท่านที่ผู้มีเกียรติที่รักให้ได้รับรู้ว่า เราส่งเสริมธุรกิจรายใหญ่ สนับสนุนสร้างศักยภาพให้แข็งแรงของธุรกิจการค้าขนาดกลางขนาดย่อย เราต้องร่วมมือกัน ส่งเสริมพัฒนาตัวเองให้แข็งแรง เราถึงจะสามารถก้าวเข้าไปสู่การค้าโลกใหม่ รัฐบาลจะทำหน้าที่ในการคิด โครงการที่จะเป็นสิ่งสนับสนุนการดำเนินงาน เช่น อย่างโครงการแลนด์บริดจ์ก็ดี โครงการอะไรก็ดี ก็มีความเห็นต่างกัน แต่ว่ารัฐบาลคิดว่า คิดแล้วต้องเริ่มทำงาน เริ่มทำงานแล้วก็ให้มันดำเนินการไป ถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่กล้าทำอะไร มันก็มีปัญหา ทำไปแล้วมีปัญหาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงก็ค่อยๆปรับไป แต่อย่างน้อยสุดเราคิดให้รอบคอบในทิศทางที่เป็นอยู่ ก็กราบเรียนเชิญท่านว่าความเข้าใจในโลกการค้าใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ และท่านต้องต้องทำความเข้าใจกับมัน เพื่อการค้ารวมของประเทศ และก็เพื่อการค้าของตัวท่านเอง ก็หวังว่าพวกท่านจะประสบความสำเร็จดำเนินการต่างๆได้บรรลุเป้าหมายที่ท่านต้องการ หากมีข้อไหนที่เป็นประเด็นที่ฝ่ายราชการจะสามารถสนับสนุนได้ท่านใช้ความสัมพันธ์ที่มีกับหน่วยราชการทุกหน่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสนับสนุนการค้าท่านทั้งหลาย ผมและกระทรวงพาณิชย์ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ทั้งหมดก็ยินดีที่จะสนับสนุนท่านอย่างดี